ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะมากับคอลลาเจนสูตรใหม่นะครับที่ได้ทั้งกระดูกและข้อแล้วก็เพิ่มเรื่องผิวเข้าไปด้วยนะฮะเพราะว่าของเราเนี่ยนะครับคือเรารวม สี่ สูตรเลยน้องสายตั้งแต่ไตรเปปไทด์คอลลาจิคอลลาเจนนะครับแล้วก็รวมถึงกระป๋องแดงเนี่ยที่เป็นเรื่องผิวจากเกาหลีก็อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัว silver นะครับก็จะมี type two ที่เป็นน้ำในไขข้อที่เกี่ยวกับคอลลาเจนเนี่ยสร้างให้ทุกคนเดินเหินสะดวกเนี่ยก็อยู่ในนี้นะครับแล้วตัวแบบว่าคอลลาเจนแบบเม็ดที่เคยขายดีมากๆเนี่ยนะฮะก็อยู่ในนี้เป็น ceramide จากข้าวเผื่อใครมีสิวมีอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ชงใสๆแบบนี้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าแม้เราใส่ไดเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่นเข้าไปที่ดูดซึมเร็วกว่า ห้าสิบ เท่าเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่เหม็นไม่เหลืองนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของอามาโดนะฮะซึ่งตัวนี้ต้องขอเน้นย้ำก่อนว่าวันนี้อยากพูดมากครับว่าของเราเนี่ยเพิ่งผ่านกรมวิทย์มามาตลอด สอง ปีนะฮะว่าให้พูดได้เลยว่าชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วดอกจันที่ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เพราะว่าล่าสุดครับเพิ่งมีแบบว่าหน่วยงานเนี่ยไปเจอว่าเอ้ยคอลลาเจนราคาถูกเนี่ยนะครับมันมีไขมันน้องทรายเพราะว่าจริงๆแล้วการทำคอลลาเจนเนี่ยนะครับเขาจะเอาปลามาถ้าเกิดว่าไม่ได้ผ่านการันตีผ่านอะไรมาเนี่ยมันจะมีไขมันและกลายเป็นว่าโอ้สงสารนะคุณพ่อคุณแม่บางคนแบบอยากเดินเหินสะดวกอยากอุ้มลูกหลานใช่ไหมแต่กลายเป็นได้ไขมันแล้วดันเป็นโรคหัวใจดันเป็นคอเลสเตอรอลดันเป็นไขมันสูงแล้วไปกินไขมันปลาเข้าไปอีกนะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าคอลลาเจนของเรานอกจากกระดูกและข้อและผิวแล้วไขมัน
ค่ะ ค่ะ โอ๊ย อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยเบาหวานความดันทานได้แน่นอนนะครับท่านไปยืนยันนะฮะด้วยรีวิวท่านนี้คือคุณเจี๊ยบนะครับนี่ไม่ใช่รีวิวครีมนะครับแต่เป็นรีวิวคอลลาเจนนะฮะคุณเจี๊ยบในวัย ห้าสิบสอง ปีครับอยู่ห้องแอร์มาตลอดชีวิตพอออกไปโดนแดดก็รู้สึกว่าหมองคล้ำแต่ว่าลูกสาวเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วอยากให้แม่ครับพาไปเที่ยวหน่อยพี่เจี๊ยบก็จัดเลยครับเห็นคอลลาเจนเราดังครับชงสูตรใหม่ครับทีนี้เดินเหินสะดวกพายเรือได้ดำน้ำได้แล้วก็ปีนเขาได้จนถ่ายรูปกับสามีเนี่ยนะฮะสามีงอนเลยนะครับเพราะว่าอายุเท่ากันแต่ทำไมเจี๊ยบหน้าเด็กลงเด็กลงนะครับซึ่งนี่ฮะอายุเท่ากันนะเออก็ถึงบอกนะครับว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่กระดูกและข้อนะครับมันเป็นเรื่องผิวด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ